อมรินทร์ทีวี
สวัสดีค่ะ GURU จราจรกับธีรนุชยอดนุ่นค่ะ มาพร้อมกับข้อมูลสภาพการจราจรในเช้าวันอังคาร วันนี้วันทำงานนะคะ ตอนนี้ค่ะมีการก่อสร้างเรื่องของอุโมงค์ลอดแยกไฟฉายค่ะ ที่มีการขยายพื้นที่แล้วก็จะใช้เวลานานกว่า หก เดือน แน่นอนที่สุดมีผลกระทบเรื่องของการจราจรค่ะ และเราจะไปดูการจราจรณจุดนั้น โดยเฉพาะผลกระทบกับถนนจรัญสนิทวงศ์นะคะ กับ GURU จราจรในพื้นที่คุณวริดาหารภูมิค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทุกๆเช้าวันอังคารแบบนี้นะคะ พบกับ GURU จราจรแพรวริศดาหารภูมิค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแพรมาอยู่ที่แยกไฟฉายนะคะ จะพาคุณผู้ชมมาตรวจสอบสภาพการจราจรบริเวณนี้กันค่ะ เริ่มกันที่ถนนพลานนกกันค่ะ จากที่เห็นเลยนะคะขณะนี้ปริมาณรถเริ่มรถน้อยเลยทีเดียวค่ะ รถสามารถเคลื่อนตัวได้ดีเลยทีเดียว แม้ว่าวันนี้นะคะจะเป็นวันที่สองในการขยายแนวพื้นที่ก่อสร้างอุโมงค์ลอดแยกไฟฉายนะคะ ซึ่งจะส่งผลให้ช่องจราจรสำหรับรถที่มาจากศิริราชพลานนกที่จะเลี้ยวขวาเข้าถนนจรัญสนิทวงศ์จากเดิมที่มีสามช่องทางนะคะ เหลือเพียงสองช่องทางเท่านั้น และเมื่อมาถึงแยกนะคะ ก็จะต้องเบี่ยงขวาเพื่อหลบแนวก่อสร้าง แล้วชิดซ้ายวิ่งตามเส้นทางปกติค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ถนนจรัญสนิทวงศ์กันบ้างนะคะ ว่าที่ถนนจรัญสนิทวงศ์เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง จากที่เห็นค่ะปริมาณรถเริ่มมากนะคะ แต่ก็ยังสามารถเคลื่อนตัวได้ดีเลยทีเดียวค่ะ โดยรถที่จะมา จากจรัญเนี่ยมุ่งหน้าไปยังสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือสภาพการจราจรเช้าวันนี้ค่ะ ช่วงนี้กลับไปที่คุณธีรนุชค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ สภาพการจราจรดีๆแบบนี้ต้องบอกบอกว่าผู้ใช้เส้นทางเนี่ยมีการเตรียมตัวเป็นอย่างดี ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะ เราพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามห้าอันดับเส้นทางวิกฤตในเช้าวันนี้กันค่ะ
บ้านและสวนร่วมกับมีโฮมให้คุณลุ้นเป็นเจ้าของบ้านมีโฮมมูลค่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทได้ง่ายๆ ผ่าน สาม ช่องทาง เพียงแค่อ่านนิตยสารบ้านและสวน และร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านคูปองในนิตยสารบ้านและสวน เข้าร่วมตอบคำถามใน ดับเบิลยู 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 บ้านและสวน ดอท คอม หรือชมรายการบ้านและสวนทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาและร่วมสนุกทาง เอส เอ็ม เอส แสดงความคิดเห็นในหัวข้อที่กำหนด ส่งมาที่ สี่หกสี่ สองเก้าศูนย์ศูนย์ วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ถึงเวลาของ ห้า อันดับเส้นทางวิกฤตในเช้าวันนี้แล้วนะคะเริ่มต้นกันที่อันดับที่ห้าเลยค่ะนั่นก็คือถนนดินแดงนะคะมุ่งหน้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิรถหนาแน่นค่ะติดสะสมท้ายแถวอยู่ที่แยกดินแดงอันดับที่สี่บรมราชชนนีขาเข้านะคะข้ามสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเข้าถนนราชดำเนินการจราจรหนาแน่นเปิดช่องทางพิเศษเพื่อเร่งระบายรถแล้วค่ะ อันดับที่สามคือพัฒนาการขาเข้าค่ะมุ่งหน้าแยกคลองตันปริมาณรถมากติดสะสมที่แยกคลองตันเนื่องจากรถที่เข้าถนนเพชรบุรีหนาแน่น อันดับที่สองนะคะถนนรัชดาภิเษกขาเข้าจากสะพานพระรามเจ็ดมุ่งหน้าแยกประชาชื่นค่ะปริมาณรถมากเนื่องจากรถจากถนนวิภาวดีรังสิตและรถจากถนนพหลโยธินมุ่งหน้าเข้าไปใช้รัชดาภิเษกมีปริมาณมากค่ะและอันดับที่หนึ่งค่ะวิกฤตที่สุดในช่วงเวลานี้เลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะคะกับถนนสาทรเหนือค่ะจากสะพานตากสินมุ่งหน้าแยกสุรศักดิ์ปริมาณรถหนาแน่นท้ายแถวอยู่ที่สะพานลอยคนข้ามที่สองฝั่งถนนกรุงธนบุรีมีปัญหารถชะลอตัวที่ บี ที เอส สุรศักดิ์และแยกนรินทร์ที่มีรถสะสมรอที่จะตรงไปพระรามสี่หนาแน่น คำแนะนำเรื่องของเส้นทางเลี่ยงค่ะแนะนำให้คุณไปใช้สะพานพระรามสามถนนพระรามสามหรือหลบเข้าไปใช้สาทรซอยสิบสาทรซอยหกถนนปั้นซอยวัดแขกเพื่อเข้าสู่ถนนสีลมสุรวงศ์พระรามสี่และพระรามหนึ่งจะได้รับความสะดวกกว่ามากค่ะช่วงนี้พักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
แผ่นดินไหวภาคเหนือ อาถรรพ์เลขเจ็ดทำเตียงหักสอบปิดตำนานรักรอบสอง หนุ่มสาวแห่ขอลูก อุ๊ย ป้า เขามาขอลูกกันค่ะ น้ำท่วมทางภาค มาได้ไงเนี่ย พี่พี่หนูไปด้วย รู้ข่าวแม่นยำพร้อมกัน
เอ็ม ทู เอฟ แจกฟรีทั่วประเทศแล้ววันนี้
ธนาคาร เอส เอ็ม อี ค่ะจัดงานแถลงข่าวโครงการภาพยนตร์สั้นเจ็ดนักสู้ เอส เอ็ม อี เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักธุรกิจ เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศพร้อมโหวตสุดยอดภาพยนตร์สั้นนักสู้ เอส เอ็ม อี ชิงรางวัลกว่าแสนบาทนะคะการแถลงข่าวจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ สิบเอ็ด มีนาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาบริเวณลานชั้นหนึ่งเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธินค่ะเชื่อว่าน่าจะมีการจราจรที่ค่อนข้างหนาแน่นนะคะยังไงก็หลีกเลี่ยงเส้นทางค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือ GURU จราจรในเช้าวันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเย็น สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสวัสดีค่ะ